สวัสดีละกาทักทายพี่น้องครับยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบลดั้มซิ่งทางด้าน YouTube หลักกระทั่งเพจครับกลับผมใจหนุ่มต้นก้นบอกจ่าครับพี่น้องเขาอยากรายงานตัวกับพี่กับน้องครับ วันนี้เดินทางจากอุบลครับเดินทางจากอุบลราชธานีถิ่นกำเนิดครับ เดินทางมาที่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ อู่นี้ น่าจะคุ้นๆนะครับ หลายๆคนที่ติดตามอยู่ใน YouTube นะครับ หลายๆคนติดตามที่อยู่ใน YouTube ก็คงจะรู้จักดีว่านี่คือ แหล่งรวมนะครับ รถบรรทุกจากประเทศญี่ปุ่นนะครับในการประมูลเข้ามา ที่เยอะนะครับภาคอีสานคือ S เจ็ดร้อย นะครับวัยรุ่น S เจ็ดร้อย ที่มัก การแต่ง นะครับต้องมาเบิ่งที่อูนี่นะครับบ่ว่าสิเป็นหัวลาก แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นรถดัมหรือว่าไม่ว่าจะเป็นรถเทรลเลอร์ที่จะ เอาไปทำนะครับเอาไปใส่งาน กระผมก็เดินทางมานะครับมาดูเหมือนกันนะ ก็อยากได้นั่นแหละเรื่องของเรื่องนะครับคุยกับพี่ชายใหญ่ ไว้นะครับวันนี้จะเอาเงินมาให้เพิ่นนะครับ <laughs> เอาครับพี่น้อง อันนี้ดูสภาพแต่ละคันนะครับคันนี้เป็นหัวลากนะครับไม่รู้ว่าจะไปไหน บ่ฮู้ว่าจะไปไสนะครับเบิ่งบรรยากาศข้างในของเพิ่นนะครับคันนี้ก็จะเป็น หัวลากประกอบเสร็จเรียบร้อยน่าจะมาได้สักอาทิตย์แล้วล่ะ อันนี้ล้ออลูมิเนียมนะครับงามคัก ก็ดูบรรยากาศนะครับนี่ผมเดินทางมาจากอุบลนะครับเดินทางมาจากอุบลราชธานีเพื่อมาดูรถสวยๆงามๆอยู่ที่นี่นะครับ ของพี่ชายใหญ่รุ่งเรืองกิจนะครับแต่ว่า ยังไม่เห็นเจ้าของเลยไปไหนไม่รู้ บอกว่าไปดูงานรถแมคโครนะครับยังไม่มา เอารอต่อไปนะครับ รอต่อไปโทรหาเมื่อกี้บอกว่า รอแป๊บหนึ่งเด้อพี่เด้อ <laughs> อ๋อนะครับนี่ก็จะเป็นอะไรที่นำมาจาก ญี่ปุ่นนะครับ อันนี้ก็คือทำการ แยกชิ้นส่วนมาจากญี่ปุ่น ก็เอามาอย่างนี้แหละพี่น้อง เอามาแล้วบอกว่าจะเป็นถังสแตนเลสนะครับ ถังสแตนเลสโอ้นะครับคันของผมได้ถังสแตนเลสแบบนี้ก็คงจะดี แต่ไม่ได้ <laughs> ดูแล้วน่าจะเป็นถัง ถังเหล็กธรรมดานะครับ นี่เดินทางมากับเสด็จพ่อนะครับอันนี้คือ บ้านของ พี่ชายใหญ่ อู่ชายใหญ่รุ่งเรืองกิจนะครับมาดู หลายๆคันนี่ก็เป็นหัวลากนะครับ สภาพเนี่ยโว้บ่ต้องบอกถึงพี่น้องงามผู้ใดอยากได้มาเลยครับพี่น้องผู้ใดอยากได้มาเลยนะครับ เส้นทางระหว่างนางรอง นางรองนะครับเออคุณนะ นางรองไประหารไส้ครับอันนี้ก็ยังไม่ได้ประกอบ อันนี้ก็มาแต่หัวก็ ก็ได้เลทเยอะนะครับได้เลทเยอะ นี่สวยงาม แยกมาแบบนี้เลยอุปกรณ์ก็จะอยู่ข้างในนี่แหละไม่กล้าเปิดหรอก โอ้เปิดได้อยู่ นะก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับเก็บไว้อยู่ข้างใน นี่ หัว เออโอ้ มีจอด้วย งามคักครับพี่น้อง โอ้แต่ว่าอันนี้ ก็จะมีรอยโดน น่าจะโดนตู้คอนเทนเนอร์ครับ อันนี้เนาะ อันนี้ก็เป็นหัวลากนะครับตอนนี้ถังสแตนเลสด้วย ประกอบเรียบร้อยนะครับพร้อมส่งแล้วล่ะ แต่ว่าไม่รู้ราคานะครับเดี๋ยวรอพี่ ชายใหญ่มานะครับโอ้ได้ขากระจกได้กระจกสแตนเลสดีงามครับ อันนี้ก็จะ เกียร์นะครับยังอยู่ยังไม่ได้ประกอบ อันนี้ซัดซี อันนี้เป็นสิบสองล้อนะครับแท่นเตี้ยอุ้ย ลืมดูสิบสองล้อแท่นเตี้ยอันนี้เป็นหน้าแหนบหลังแหนบ ปาด คือเจียวจ้ะ นี่หลังเป็นแหนบครับ ว้า เอาขั้นนี้ซะบ่ล่ะ <laughs> หรือว่าเขามีคนจองกันเลยเนาะ ก็น่าจะมีคนจองแล้วแหละครับ ก็คงไม่ทันหรอกแบบนี้เนาะ หน้าแหนบหลังแหนบนี่ก็ น่าลุ้นดิ ก็คงจะดีเดี๋ยวค่อยถามราคานะครับเดี๋ยวค่อยจะถามราคาคันนี้ ว่าเท่าไหร่ เนาะ ก็คงต้องเก็บรายละเอียดหน่อยคันนี้ อันนี้ก็จะเป็นเครื่อง อี สิบสาม นะครับ อี สิบสาม ซี ก็ว่ากันไปเจ็ดสปีดครับคันนี้ สิบสองล้อแท่นเตี้ย เอาสวยงามครับ เดินมาดูทางหัวแล้วก็ขึ้นไปดูข้างบน มีอะไรบ้างเอา ขึ้นไปดูข้างบนครับ อึบอึบประกอบเสร็จหรือยังยังไม่เสร็จนะครับยังมีของชุดของแต่งนะมีกันศาสตร์ยังอยู่ข้างใน อันนี้เป็น เกียร์ธรรมดานะครับเกียร์ธรรมดาเดี๋ยวพาไปดูฝั่งโน้น ว่าเป็นยังไงบ้างเกียร์ธรรมดาเนาะ โอ้ยขึ้นยากสิเนาะมันสูงครับ บันไดนี่สามขั้นครับนี่ดูบันได สามขั้นนะในการขึ้นเอา จัดไปครับกุญแจก็มีไม่กล้าสตาร์ทของเพื่อนหรอก อันนี้ก็เหลือเก็บรายละเอียดโอ้ เอ๊ะจังไดสิมีวาสนาใดคือเพื่อนครับนี่ ก็ดูนะครับข้างใน สวยงามครับพี่น้องเป็น ความใฝ่ฝันของผู้ชายหลายๆคนที่เล่นรถนะครับอยากได้ S เจ็ดร้อย นะครับมันดูดีมันหล่อ มัน smart นะเวลาขับนะ เอาจัดไอ้เพื่อนเนี่ยดิ โอ้สูงแห้ง ปิดไว้ครับ เดี๋ยวไปดูอีกหนึ่งคันนะครับฝั่งโน้น ฝั่งทางนี้ครับ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นสีเหลือบ เหลื่อมๆอมไป คล้ายๆเอฟเฟกต์นะ สีเหลือบ ก็ก็งามนะครับสวยงามไฟหน้าตอนนี้แต่ตอนนี้เป็น สิบล้อนะครับ สิบล้อ อืม เดี๋ยวเดี๋ยว แต่ว่าคัสซีสวยนะคันนี้ คัสซีสวยมาก โอ้ย พี สิบเอ็ด ซี นะครับเครื่อง พี สิบเอ็ด ซี ครับนี่ ก็สวยอยู่ แต่ว่ามันเป็นสิบล้อนะครับใครที่อยากได้สิบล้อก็ต้องต้องคันนี้แหละ ดูคัสซี โอ้ถือว่าเลี่ยมมาก ถ้าได้สภาพนี้ก็ คัสซีไม่จำเป็นต้องทำสีก็ได้ดิ งามนะครับ หน้าแหนบหลังแหนบ ไปไปดูข้างหน้ากันนะครับไปดูข้างหน้ากันว่า งามบ่เอาผมเปิดประตูไปตัวนี้ โอ้สีนี่บ่ต้องเฮ็ดไม่ก็ได้มั้งคัดคัดเอาเลย คันนี้ครับ เอ้าไม่มีที่จับเว้ย ธรรมดาต้องมีที่จับด้วยไง ไม่มีที่จับแล้วจะขึ้นยังไงวะเนี่ย โอ้ ขึ้นไม่ได้ครับ <laughs> โอ้ยสูงซะเหลือเกิน มันสูงครับ ขึ้นไม่ได้เอาไว้นี่ก่อนไม่มีแนวจับกับธรรมดามันจะมีแนวจับไปดึง เอ๊ะคันน้นมีแต่คันนี้ไม่มีเนาะ หรือว่ายังไม่ได้ใส่ก็ไม่รู้ ครับนี่คือ อู่ที่นำเข้าเยอะครับ อู่ชายใหญ่รุ่งเรืองกิจอุบเอ่อที่บุรีรัมย์นะครับโอ้เกือบเป็นอุบลราชธานีครับพี่น้อง อันนี้ก็ยังไม่ได้ใส่หัวยังไม่ได้ใส่เครื่อง อันนี้ก็จะเป็นหัวลากนะครับ มาจากญี่ปุ่นเหมือนกันแหละ นี่กำลังประกอบนะครับ กำลังจะประกอบ โอ้ อ๋อตอนนี้ยังเป็นอย่างนี้อยู่นะครับเดี๋ยวก็ จะมี เครื่องมีหัวก็จะสวยงามเหมือนเดิมมาแหละนี่เครื่องอยู่นี่ครับ อันนี้เครื่องอยู่นี่ครับ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็น ต่อหกล้อดัมนะครับตัวนี้เป็นดัม ยาวเท่าไหร่ไม่รู้น่าจะสามเมตร สามเมตรเท่าไหร่ สามเมตรห้าสิบสามเมตรหกสิบนะ จากการดูนะครับ น่าจะประมาณนั้น ฝั่งนี้ก็จะเป็นหกล้อแล้วก็ฝั่งโน้นเป็นสิบสองล้อที่ พี่ชายใหญ่ทำการต่อนะครับเดี๋ยวเราก็จะเอาบ้างแหละเอาแบบนี้นะครับ อยากได้แบบนี้สักคัน ต่อแบบนี้สักคันเนาะก็มันสวยดีครับ สำหรับคันนี้ คันนี้เห็นอยู่ใน YouTube อยู่นะครับ ถือว่าเป็น คันที่โด่งดังเลยทีเดียวนะครับสำหรับคันนี้จะทำยังไม่เสร็จ ก็ใกล้จะเสร็จแล้วล่ะ เอานี่คือโดยประมาณนะครับ โดยประมาณส่วนรวมของอู่ชายใหญ่รุ่งเรืองกิจครับ อันนี้ก็เป็นรถ หกล้อดัมนะครับหกล้อดัมที่ ต่อกำลังจะเสร็จนะครับใกล้จะเสร็จหมดแล้ว ใกล้จะพร้อมที่จะออกไปหาเงินหาทองนะครับ สำหรับใครอยากได้นะครับสำหรับผู้ใดอยากได้เพราะว่าสิอยากได้หาง เอาแบบนี้นะครับ ลักษณะแบบนี้ก็ติดต่อที่อู่ชายใหญ่นะครับ อู่ชายใหญ่รุ่งเรืองกิจนะครับเบอร์โทรศัพท์เพิ่นศูนย์ แปด สี่ครับพี่น้อง เก้า สอง เก้า ห้า ห้า สาม เจ็ดนะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง เก้า ห้า ห้า สาม เจ็ดนะครับเบอร์โทรศัพท์พี่ชายใหญ่ชายใหญ่รุ่งเรืองกิจนะครับเอาขอบคุณพี่น้องที่ติดตามครับนี่คือศูนย์รวมรถบรรทุกเจ็ดลอยครับ S เจ็ดร้อยนะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับพี่น้องเจอกันคลิปหน้า โชคดีมีเงินใส่ครับ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ